ผมอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีในอำเภอท่าชนะข้างหลังผมนี่นะก็คือบ้านหาดสมบูรณ์ที่วันนี้เราจะมาถามเรื่องของปูที่บอกว่ามีการอนุรักษ์และมีการเขาเรียกว่ารณรงค์อนุรักษ์ทำเป็นธนาคารปูม้าแล้วผมนัดกับพี่คนหนึ่งครับที่ตอนนี้เขาเป็นประธานกลุ่มของธนาคารปูม้าในอำเภอท่าชนะนี่ด้วยนี่อยู่นี่นะครับตามมานี่ฮะ สวัสดีครับผม
ครับ
เจอแล้วนี่ครับพี่ปิยะของเราที่เป็นประธานกลุ่มของอำเภอท่าชนะที่ว่ามีการอนุรักษ์ทำเป็นธนาคารปูม้าแล้ว
ใช่ รัก ใช่ครับ
โอ้โหที่นี่สวยมากเลยพี่ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยป่ะครับ
ใช่ ก็กำลังพัฒนาอยู่
โอ
ตอน้นี้
กำลังจะพัฒนาแล้ว
ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนนี้ไม่เคยมีเลยใช่ไหมในอำเภอท่าชนะของเรา
ไม่ ไม่เคยมี
อันนี้ที่ที่ผมไม่เรียกไม่ผิดนี่คือ
บ้านหาดสมบูรณ์
โอ้ยสวยมากเลยครับซึ่งตรงนี้เราเริ่มมีการอนุรักษ์เรื่องของการเขาเรียกว่าทำปูม้าแล้วด้วย
ครับ ใช่
จากเมื่อก่อนที่ไม่มีการรณรงค์กันเลยใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
เห็นบอกว่านอกเหนือจากมีเขาเรียกว่ามีหาดที่สวยงามแล้วเนี่ยยังมีการเรียกว่าท่องเที่ยวหลายที่ด้วย
ใช่ตำบลวังมีทั้งเขาป่านาเล
โอ้โหครบเลยเหรอ
ใช่ครับ
ซึ่งยังคนยังไม่ค่อยรู้
ยังไม่ค่อยรู้
โอ้โหอยากให้มาเลยว่างั้นเถอะ
ใช่
พูดแล้วเดี๋ยวต้องมีโอกาสต้องได้แวะแต่วันนี้เราอยากรู้เรื่องของปูม้าว่าตอนนี้เราได้มีการอนุรักษ์กันแล้วมีการเรียกว่าทำธนาคารปูด้วย
ครับ ใช่ครับ
โอ้โหแล้วเราเริ่มอนุรักษ์กันนานยังครับพี่
ก็ ประมาณปีกับสี่เดือน
เพิ่งอนุรักษ์เองแต่ตอนนี้เขาบอกว่าเพิ่มขึ้น
ครับ รายได้เพิ่มขึ้น
จากเมื่อก่อนไม่มีเลย
ครับ
ตอนนี้เพิ่มมากี่เท่า
ก็ประมาณสามถึงสี่เท่า
โอ้ รวยแล้วงั้นเดี๋ยวไปบุกดูเลยครับว่า
<laughs>
ก่อนจะมารวยขนาดนี้ในเรื่องในเวลาเวลาแค่หนึ่งปีกว่าเนี่ยพี่เขามีการอนุรักษ์ไง
ครับ
ใครว่าสุราษฎร์ร้อนอ่าสุราษฎร์ไม่ร้อนนะเนี่ยเย็นสบาย
<laughs> สุราษฎร์เย็น ครับครับ
อ้าว อ้าว ถึงแล้วถึงแล้วนี่ถึงแล้วใช่ไหมฮะ
ถึงแล้ว
นี่บอกจะพาผมไปธนาคารปูนี่มาไหนก่อนนะจุดแรกนี่
วันนี้เรามาที่แพอันดาแพรับซื้อปูในชุมชน
นี่เมื่อก่อนมันเยอะอย่างนี้ไหมพี่
เมื่อก่อนก็มันไม่เยอะในส่วนนี้ก็ได้มาจากการที่เราทำ ธนาคารปู เมื่อประมาณ
อืมร้อนๆเลย
สี่ปีห้าปีที่ผ่านมาปูมันก็ได้ลดน้อย
โอ้เมื่อก่อนไม่มีเยอะอย่างนี้
ลงไปเยอะ ครับ
แล้วเรามีการอนุรักษ์ขึ้นมา
มีการอนุรักษ์ขึ้นมา
ตอนนี้เป็นยังไง
ตอนนี้ก็ดีขึ้น
ครับ
จากเมื่อก่อนจับได้วันละ ไม่เกินสิบกิโลแต่ตอนนี้เราจับได้วันละ สามถึงสี่สิบกิโลต่อวัน
โอ้ยสามสี่เท่าเลยอะ
ครับ
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้วเนี่ย
หนึ่งร้อยหกสิบบาท
ต่อกิโลกรัม
ต่อกิโลกรัม
แล้วในจุดนี้ทำอะไรบ้างเนี่ยเห็นเต็มไปหมดเลยข้างหลังนี่ทำอะไรกันเนี่ย
ก็มีการต้ม
อ๋อต้องต้ม
ใช่
แล้วมันได้ราคาขึ้นไหม
ก็ราคามัน เพิ่มขึ้นประมาณสองร้อยหกสิบ
โอ้โหตอนนี้ก็สบายเลยตั้งแต่อนุรักษ์ตั้งแต่มีหน่วยงานวชเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยนะเข้ามาช่วยวิจัยด้วยนะ
ครับ ใช่
แล้วนี่เราจะได้ไปดูเขาเรียกว่าธนาคารปูม้าอยากอยากเห็นว่าที่นี่เป็นจุดเขาเรียกว่าการเพาะฟัก แล้วมีการลากอวน
ใช่ใช่ครับ
วันนี้จะพาไปดูครบเลยไหม
เดี๋ยวพาไปดู
<laughs> ต้องพาไปดูครบเลยนะไม่เอามาแค่นี้อยากเห็นตั้งแต่การลากการอะไรเลยนะ
ครับ ครับ
และนี่ผมต้องออกเรือไปไกลไหมเนี่ยกว่าจะไปดูการลากอวน
ก็ประมาณห้าร้อยเมตร
เอาปลอดเอาปลอดภัยนะจะห้าร้อยเมตรจะกี่ร้อยเมตรเอาปลอดภัยนะอย่าแบบไปแล้วหายไม่เอานะ
<laughs> ปลอดภัย ปลอดภัย <laughs> ครับ
จริงๆชีวิตดั้งเดิมผมว่าที่นี่ก็เป็นอาชีพประมงตั้งแต่แรกเลยป่ะฮะเดิมๆ
ใช่เป็นอาชีพประมงดั้งเดิมตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายสืบทอดกันมาจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานปูม้าเป็น
อ๋อ
สัตว์เศรษฐกิจหลักของพวกเราที่หากันอยู่
บ้านแถวนี้จะติดริมคลองก็คือจะมีเรือกันหมดเลย
จริงๆแล้ว มีเรือกันทุกหลังคาเรือนหมู่สามของบ้านหาดสมบูรณ์มีทั้งหมดสามร้อยสิบเก้าครัวเรือนประชากรก็มีอยู่ ตามทะเบียนราษฎร์ก็เก้าร้อยสิบแปดคน
โอ้
ประกอบอาชีพประมง กันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ข้างหน้านี้คืออะไรครับพี่
นี่เป็นถัง เพาะควัก แม่ปูไข่ขวานอกกระดองที่เรารับบริจาคจาก ชาวประมง
โอ
เพื่อมาล้งถังเพื่อเพาะฟัก แต่การที่ว่าเรารับบริจาคแม่ปูเราก็จะดูสีไข่
อืม ครับอ๋อมีดูสีไข่ด้วย
ถ้าใช่ถ้าเป็นสีเหลือง
มีสีอะไรบ้าง
สีเหลืองปล่อยลงทะเลก่อนเพราะมันใช้ระยะเวลา
ครับ
ประมาณเจ็ดวันสีน้ำตาล ใช้เวลาก็ประมาณสี่วัน สีเทาก็ใช้ระยะเวลาประมาณสองวัน แต่ที่เราเน้นเอาแม่ปูไข่ขวาจาก ชาวประมงเราจะเลือกสีดำเพราะใช้เวลาเพียงวันเดียวเราก็สามารถเขี่ยไข่ออกมาแล้วไปปล่อยลงทะเลได้
อืม เอาไปได้ความรู้นี่มาจากไหนอะพี่
ระยะแรกที่เราทำก็ใช้ภูมิภูมิปัญญาหลังจากนั้นก็วชเข้ามาสนับสนุนเรื่องอุปกรณ์เสริมในชุดเพาะฟัก
แล้วมีการให้ออกซิเจนยังไงบ้างครับพี่
ก็เราใช้ออกซิเจนจากระบบการเพาะฟัก
ครับ
ด้วย พลังงานของโซลาร์เซลล์ที่ได้รับการสนับสนุนจากสภาวิจัยแห่งชาติ
โอ้โหนี่เราเอามีโซลาร์เซลล์เข้ามาใช้ด้วยโอ้โห
ครับ เพื่อประหยัด พลังงานไฟฟ้า
คือพูดง่ายๆไม่เสียค่าไฟแน่นอน
ครับมาลดต้นทุน
มีแสงอาทิตย์เมื่อไหร่ปูก็มีอากาศให้หายใจตลอดโอ้โหนี่ไม่ธรรมดานะครับหลังจากที่เรามีการเขาเรียกเพาะเรียบร้อยแล้วเพาะฟักแล้วเราสามารถที่จะดูตัวปูได้ด้วยพี่
ครับ ครับเราก็ มีกล้องจากวช.ที่สนับสนุนมาเมื่อก่อนหน้านี้เด็กคิดว่าเราให้เด็กปล่อยน้ำ
เออเหมือนน้ำเสียอย่างเงี้ยเหรอ
น้ำเปล่าๆลงไปทะเล
แต่ที่นั่นมันคือไข่มันทั้งนั้นเลยตอนนี้เราสามารถเห็นมันหมดเลยเหรอ
ครับ เห็นเห็น
ในหนึ่งตัวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีไข่หมดกี่ฟอง
ก็
ส่วนใหญ่ประมาณ
อย่างขั้นต่ำก็สามแสนฟอง
ตอนนี้คนในชุมชนเนี่ยเข้ามาสนใจอนุรักษ์นี้กันเยอะไหม
ครับจากช่วงแรก มีประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้เข้ามาร่วมมือก็เกิน
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ทุกคนให้ความสนใจหมดเลยในเรื่องของการเขาเรียกว่า
ครับ
อนุรักษ์แล้วก็เรื่องของการเพาะ
ครับ
ปูด้วยความรู้เหล่านี้เราก็ถ่ายทอดไปเรื่อยๆ
ครับ
เด็กๆไม่ได้เห็นไม่ได้วิ่งวิ่งนะครับเข้ามาดูกันเต็มเลยไม่ใช่เอาไปตักเล่นนะ
ใช่ ครับไม่ไม่
เราเข้าไปกินเลย
ไม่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 ใช่
ไม่ <laughs> ได้เอาไปกินเหรออืม
ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพา น้องๆมา
นี่พาผมนั่งออกเรือมาดิสิบนาที
ครับ ครับ
มาดูกระชังเนี่ยนะที่เตรียมคนนี่พี่ๆที่เขาจะมา
มาดูการ สาวอวน
ลาก สาวอวนเลยใช่ไหม
ครับ
อันนี้ได้ตังค์วันเท่าไหร่ฮะค่าสาวเนี่ย เอ้ยวันละห้าร้อยระดับน้ำหรืออะไรเนี่ยตอนนี้เราต้องอยู่ประมาณเท่าไหร่ของเรื่องของการ
<laughs> ใช่ ตรงนี้เราทำเป็นแนวเขต
อ่าฮะ
ฟื้นฟู ไว้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็สัตว์วัยอ่อนอยู่อาศัยโดยที่ทำประชาคมกับหมู่บ้านห้ามใช้เครื่องมือ
ครับ โอ้
ชนิดใดๆเข้ามาทำการประมงในนี้
โอ้โห
แต่วันนี้เราขอ จากคณะกรรมการ เพื่อเอาอวนมาวางแล้วก็พิสูจน์ว่าการที่เราทำธนาคารปู และมันมีปูในเขตฟื้นฟูจริงไหม
โอ้โหวันนี้จะได้เห็นเลยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เขาไม่ได้ทำ
วันนี้จะได้เห็นครับ ไม่ได้ทำ
วันนี้เป็นเขาเรียกว่าการขออนุญาตเพื่อที่จะได้เห็นว่าปูม้าที่เรามีการอนุรักษ์เนี่ย
ใช่ครับ
มันเยอะขึ้นแค่ไหนให้เห็นกันไปเลยนะฮะ
ครับ จากไม่เคยมี
ไม่เคยมีด้วยนะ
ครับ
นี่จะเริ่มกันแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
อ้าว นี่ปูมาแล้วนี่นี่นี่ครับโอ้โหนี่ปูม้าเลย
ครับ
ที่มีการเพาะเลี้ยงครับ
ครับนี่ก็ปูม้า
อันนี้ ตัวขนาดเท่าไหร่อันนี้ตัวขนาดที่กินได้เลยป่ะ
กินได้แล้ว
อันนี้เลย
ครับ
ดูจากความสมบูรณ์ดูจากสีดูจากอะไรด้วยไหม
ใช่ครับ
นี่คือสมบูรณ์ไหม
สมบูรณ์สมบูรณ์
นี่ครับท่านผู้ชมครับดูกล้ามดูตัวนะฮะ ไม่มีไข่นะครับเพราะถ้ามีไข่เราจะไม่เก็บถูกไหม
ใช่ ครับ
โอ้นี่เอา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 พี่เอาเอากลัวกลัว กลัวกลัว อุ้ย โอ้ต้องจับอย่างนี้เลย ได้มาแล้วฮะ ซึ่งต้องบอกว่านี่คือเรียกว่าสมบูรณ์จริง
ครับ
ลงไปปุ๊บยังไงก็เจอยังไงก็มี นี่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 ตัวมีไข่มาแล้วนี่นี่ครับ
ครับ
ที่เราจะเอาไปอนุบาลต่อ
ครับใช่
ถูกไหม หรือไม่ก็ปล่อยทะเลเลย
ปล่อยทะเล
ปล่อยทะเลเลย
ครับ
เฮ้ยชาวบ้านจะกินไหมอย่างเงี้ยจะกินไหมอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้กินไหม
ก็ไม่กิน
ไม่กินแล้ว
ครับ
แต่เมื่อก่อนนี่ไม่เหลือ
เพราะเราสัญญากันว่าปูไม่ได้ขนาด แม่ปูไข่ขวานอกกระดองเราจะไม่กิน
อ่า อ่ะ นี่นะฮะ จากที่เราได้มีโอกาสได้ เรียนรู้วิถีตั้งแต่เขาเรียกว่า ดูขั้นตอนตั้งแต่มีแพ
ครับ
จนไปถึงการเขาเรียกว่าธนาคารปูเพาะฟักจนไปถึงการลากอวนตอนนี้นะฮะ ความลำบากมาอยู่ที่เราแล้วครับผม <laughs> ฝนมาเรียบร้อยนี่ก็ถือโอกาสนั้นขออนุญาตเลยแล้วนะครับขอลาท่านผู้ชมไปนะขั้นตอนนี้เลยนะครับว่าเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อในรายการเที่ยวหาเรื่องของเรานะครับยังไงก็ฝากติดตามทั้งกดไลค์แล้วก็กดแชร์ทั้ง
ครับ
เอ็ม คอร์ด ดิจิตอลของเราด้วยครับยังไงนะเราก็ยังอยู่กันที่ภาคใต้นะครับเดี๋ยวเราจะไปอีกหนึ่งจุดนะครับในเรื่องของธนาคารปูม้าอีกหนึ่งจังหวัดเดี๋ยวจะเป็นที่ไหนรอติดตามตอนนี้ขออนุญาตไปเลยพี่ฝนจะมาแล้วกลับแล้วครับผมสวัสดีครับขอบคุณนะครับพี่ไปเร็วไปเร็ว